กลับมาอย่างแน่นอน
ทำบุญไว้เยอะ
เป็นไปไม่ได้แล้ว
โอ้ย เมื่อไหร่สามีฉันจะมารับเนี่ย ตั้งแต่แต่งงานกันไม่เคยมารับไปเลยสักครั้ง
ซาร่าคราวนี้มึงต้องเชื่อกูแล้วนะ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยเร็วๆสิฉันรอไม่ไหวแล้วนะ
พวกมันมีตัวตนจริงๆ
ฉันเนี่ย
ใช่แล้วซาร่า
คือฉันชอบทำคือฉันชอบทำบุญนะนะ วันนั้นฉันจะนัดสามีฉันไปทำบุญที่วัดสักหน่อย แต่ฉันว่าสามีฉันคงไม่อยากไปหรอก เพราะเขาอะ ไม่ได้อยากทำบุญนะสิ โอ้ยเมื่อไหร่สามีฉันจะมาเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะ มาเร็วๆหน่อยสิเดี๋ยวก็ไปทำบุญไม่ได้หรอก ยิ่งวันเนี้ยเขามีงานอยู่โหย
จะปล่อยพลังคลื่นเต่าสีนี้เหรอ มาแล้ว พลังคลื่นเต่า
กิ๊กอยู่ในตู้อ้าวเอาชื่อใต้เตียงอ้าวเป็นเกาอยู่นอกโรงเรียนก็เลี้ยงกำลังจะมาโอ้ดิไปรับแฟนดีกว่าคงสายแล้วสิมามาที่รักมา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 ขึ้นรถที่รักรอนานไหมครับโหถามได้ฉันฉันไม่รอนานจะยืนบ่นไปถึงหน้าบ้านแกหรือไง ที่รักครับ นั่งรถครับที่รัก ไปวัดใช่ไหม อ้าวก็ใช่ละสิแกเห็นฉันเป็นตัวอะไร ฉันชอบทำบุญจะตาย ถ้าแกขับรถชนคนสักนิดเดียวแล้วก็ โห คงโดนจับแย่เลยสินะ เออที่รักครับวัดอยู่ไหนครับผมไม่เคยไป ไม่รู้จักวัด ครับ ยูคือคนไทยหรือเปล่า ที่รักครับคุณลืมไปแล้วหรอครับว่าผมมีเชื้อสาย ไทย อังกฤษครับ เออ แต่คุณมีแฟนเป็นคนไทยคุณก็ต้องรู้ไหม แต่ว่าผมไม่รู้นี่ค่ะ แฟนอะไรไม่รู้ ที่รักครับป้ายมันไม่ให้เราไปครับ โอ้ยก็ยิ่งสายช้าเข้าไป คนกำลังจะไปทำบุญเร็วๆ อยากทำบุญมากเลยเหรอครับ อ้าวโหนี่แกเห็นฉันเร่งรีบขนาดนั้น แล้วแกพาฉันไปไหนอ้ารถ เดี๋ยวผมแหกเดียวทัน เกือบไหม ครับเกือบครับเกือบ แล้วหลังจะทำอีกไหมแบบเนี้ย ล่ะครับ
ว้าว
ฉันถามว่าวันหลังจะทำอีกไหม ไม่ทำแล้วครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ดูสิรถบุบ แล้วใครเอารถแกไปซ่อม โอ้ยคนไทยอะไรเนี่ย ไม่รู้จักทางไปวัดแล้ว ทางไหนครับทางไหน
แปลกๆวะ มันมีจรวดด้วยแบบ
นี่ละคุณ เกือบ
ผมบอกว่าช่างมัน
ผมผม
เก็บไม่ได้
ผมไม่ได้ตั้งใจครับที่รัก โอ้ยที่รักคุณไม่รู้ได้ไงแค่ขับรถมาตรงสนามเด็กเล่นแค่นี้ก็เจอแล้ว หาที่จอดรถไปแล้ว ที่รักวันนี้เขามีอะไรกันหรอ ก็มีงานไงฉันถึงให้เรียกคุณมาเนี่ย ที่รักเนี่ยขับรถวน โอ้ แล้วคุณจะชอบทำบุญอะไรนักหนาล่ะครับ ถามได้ก็ใช่ขึ้นสวรรค์ไง มีขบวนแห่ศาลด้วยสิครับ อันนี้คืออะไรเหรอครับที่รัก ก็จะเป็นป้ายแบบถ้าเรามาก็จะเขียนชื่อมาแขวนตรงนี้ก็ได้ นะครับที่รัก ที่รักครับคุณจะทำบุญก็ทำไปเลยนะครับ คุณจะไปไหนคุณจะไปเลสสับหรือใช่ไหม อ่าเปล่าครับผมจะไปอ่าหาของกินนะครับ อย่าลืมดูขบวนแห่นาคผมนะครับผมเป็นคนแห่ วิว วิววิวเออแม่ค้าครับขอน้ำแข็งใส่ที่หนึ่งครับ อาจารย์พ่อหนุ่มเดี๋ยวปั่นให้ก่อนนะจ๊ะครับครับขอบคุณครับกี่บาทครับสี่สิบบาทจ้า ดูดูดูแฟนคนนี้สิ
โอ้ยกอดอะไรเนี่ยโอ้
ขนาดเป็นขเป็นตัวแทนขบวนแห่นาคแห่ศาลพระภูมิ ยังมาช้าอีกโอ้ย ฉันมีแฟนแบบนี้ได้ไงเนี่ย ทำบุญดีกว่าใส่อะไรเป็น อุ้ยบุญขึ้นตัวเลยฉัน มาไหว้พระสักนิดหนึ่งคงไม่เป็นไรมั้ง กราบท่านแมว ซะเพราะว่าเมืองเราเนี่ยท่านแมวเป็นคนปกครอง ขอบใจมากเจ้าที่กราบข้ามาเคารพข้าข้าเชื่อว่าเจ้าต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่เพราะเจ้าชอบทำบุญข้ารู้ว่าเจ้าขึ้นสวรรค์แน่ หรอเจ้าคะ ใช่ เฮ้ยงั้นไปทำบุญที่โบสถ์อีกอันเดียวว่า โห บุญขึ้นตัวเลยเรา ว้าว เออเออทำบุญเนี่ยอันนี้คืออ๋อ พี่คะทำบุญเนี่ยค่ะทำบุญทุกวันเลยไหมจ๊ะเนี่ย ค่ะ ทำบุญทุกวันเลย โอ้ ทำบุญทุกวันนี้แล้วแฟนเป็นไงบ้างจ๊ะ ก็เป็นคนห้าวๆอะค่ะไม่ชอบทำงาน แต่ฉันก็บอกว่าไอ้แบบ ทำบุญนะคะ อ๋อทำกันเยอะๆนะที่ขึ้นสวรรค์ในพี่เจ้าหนูต้องขึ้นสวรรค์แน่พี่ไม่มีวันไหนเลยที่พี่ไม่เห็นหน้าน้อง ขอบคุณค่ะคือหนูมาตอนเด็กอะค่ะแล้วหนูแบบ มาแบบมาทำบุญแล้วหนูก็แบบรู้สึกว่าในวัดในวามีอะไรมากขึ้น โอ้โห เขาจะแห่ศาลกันดูแล้วอีแก่นั่นไปไหนอะ ที่รักคะ ครับ แห่นาคแห่ศาลลูก ครับครับครับเดี๋ยวผมเออรอแป๊บนึงครับฉันจะรอคุณอยู่ครับ นี่ครับสี่สิบเอาไปเออเออ แห่ศาลแห่ศาลไม่ได้หาอะไรเลย
แหมแม่นี่ โอ้ย ตัวอะไร
ทุกคนครับและนี่คือการแห่ศาลขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ บึ้มเอาบึ้มบึ้มตึงตึงตึง ตึงตึงตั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 งตะลักตักตึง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  ตึงตึงตะตึง ดนตรีหยุดไปได้ไง ตึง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 สำหรับใครที่มาแห่หน้าเอ๊ะใครใครที่มาทำบุญตรงนี้ ก็สามารถมาทำบุญได้นะครับผม ไม่ว่านะครับมาทำบุญกันได้นะครับขอหวยขอแฟนขอได้หมดครับขอบ้านขอรถได้หมดครับเอาจะหนูซื้ออะไรเหรอแห่หน้าพอดี อ่าผมขอซื้อลูกโป่งครับ เอาไปสิขอบคุณครับ ที่รักครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชม
ที่รักครับ อะไรอีกล่ะ วันนี้วัน วาเลนไทน์ และวันวาเลนไทน์แฟนก็ต้องให้อะไรกันครับ เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่สิคุณวันนี้ไม่ใช่วันวาเลนไทน์ แล้ววันนี้วันอะไรล่ะคะ วันนี้วันอะไรที่รักลองทายสิ วัน โอ้ยที่รัก ก็วันครบรอบไง เอาไหมลูกโป่งเนี่ยเอาไหม เห็นไหมที่รักลูกโป่งลูกพีชน่ะ
คนใหม่เหรอ ปาก
คุณจับได้ไหม
สเปกปาก
ที่รักคุณเอาให้ฉันหน่อย
กำนันไปช่วยตอนไหนวะ คือเห็นอยู่กับเวฟคือ
อ่าผมให้คุณ คุณเลิกตามผมมานะ
อยู่กับเวนเหม เวนเหมก็ย่างเด่นวน
โอ้ ทะเลสวยจัง ที่รัก ไปไหนแล้วอ่ะ ฉันอยากกลับบ้านจัง ไปครับที่รักกลับบ้านกันที่รักอย่าอุ้มฉันสิ วันนี้วันครบรอบของเราสองคนนะครับ อ้าวก็รู้ เรากลับบ้านกันนะครับ อ้าวอยากตามขึ้นมาสิครับ ขอบคุณนะคะที่คุณบอกฉันกลับ กลับบ้านนะคะคุณไม่ได้ไปทะเลเท่าไหร่อะ ครับกลับบ้านครับกลับบ้าน กลับบ้านนะ ครับผมหาถนนเส้นทาง เฮ้ยบึ้มโอ้ย ที่รักคุณคนจน